สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงในการอัดยาแรงกับรายการฟ้าทะลายโจรวันนี้วันพุธนะครับ อยู่กับผมและนทนะฮะ
ครับ
ก็ติดต่อผ่านกันทุกช่องทาง เดี๋ยวจะทยอยขึ้นให้ด้านล่างของจอ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ เว็บไซต์ แล้วก็ Facebook Twitter ของเราทั้งสองคน รวมถึงข้อความสำคัญที่อยากจะส่งไปยังทางบ้านก็คือการสมัครรับข่าว เอส เอ็ม เอส ของสถานีฟ้าวันใหม่นะครับ กดดอกจัน สี่ หนึ่ง สี่ สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง แล้วโทรออก ก็ค่าบริการ สี่สิบห้า บาทต่อเดือน รวมถึง call center ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ก็ซื้อสินค้าและบริการของเรากันได้นะครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ครับ
อ่ะวันนี้เบรกแรกก่อนจะไปเข้าเรื่องเศรษฐกิจผมก็อัปเดตข่าวการเมืองกันก่อนดีกว่า
เอาเลยครับเต็มที่
อ่าวันนี้มีอีกสองพรรคนะครับ ซึ่งนัดไว้แล้วกับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญว่าจะเข้าไปนำเสนอแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับต่อไป เมื่อวานนี้เป็นคิวของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนา ส่วนวันนี้ก็เป็นคิวของพรรคชาติพัฒนา แล้วก็พรรคพลังชน
ครับ
รายละเอียดของสองพรรคนะครับ ก็โดยภาพรวมสองพรรคก็เห็นตรงกันในการแก้ไข บทบัญญัติรัฐธรรมนูญส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของการยุบพรรค พร้อมกับตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคแบบยกเข่ง
ครับ
ก็ทั้งสองพรรคการเมืองนั้นก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นยาแรงที่ต้องพิจารณาเนื่องจากถ้ากรรมการบริหารพรรคคนเดียวทำผิดแล้วอยู่ดีๆกรรมการบริหารพรรคคนอื่นจะโดนตัดสิทธิ์ด้วย
ครับ
มันเป็นระบบยุติธรรมที่ไม่ไม่อำนวยความยุติธรรมให้กับกรรมการบริหารพรรคที่ไม่ได้ทำผิดว่างั้นเถอะ
ในความคิดของเขาเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ในความคิดของเขาใช่เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วข้อเสนอวันนี้ของพรรคชาติพัฒนาแล้วก็พรรคพลังชนมันก็สอดคล้องกับข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาคืออยากจะให้ตรงนี้เอาออกไปเลย
ครับ อืม อ่า
คือถ้าใครก็ตามต่อจากนี้ไปอยู่ในพรรคการเมืองแต่ดันทำผิด
ครับ
คนนั้นถ้าปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าผิดก็รับผิดไปคนเดียว
อืม อืม
คือพรรคไม่ผิด
คือบริหาร
กรรมการบริหารพรรคคนอื่นไม่โดน
ครับ
นะก็จะได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับพรรคการเมือง
อันนี้คือในความคิดของเขา
นี่คือในความคิดของนักการเมือง
ซึ่ง อ่า ซึ่งแบบในความคิดของประชาชนคนหนึ่งเวลาแบบดูข่าวเงี้ย
อืม อืม
คือมันรู้สึกว่าบรรยากาศของประเทศตอนนี้ฮะมันอยู่ใน
อืม
ใน ในบรรยากาศของการปฏิรูป
ครับ
ประเทศถูกไหมทั้งประเทศมี
อือฮึ
กี่
ทั้งประเทศมีตั้ง หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน
อ่า แล้วมีหลายด้านมาก มีทุกๆด้านทุกๆ
อืม
ทุกๆส่วนที่เอามาดูแลประชาชนแต่พอมาดูข้อเสนอของพรรคการเมืองรวมๆพรรคเล็กเหล่านี้ฮะ
ครับ ครับ อืม อืมอืม
ไม่เห็นมีข้อไหนที่พูดถึงประชาชนหรือว่าหรือว่าเพื่อภาพรวมนะ
ไม่ค่อยมีนะ
นี่คือมีห่วงแต่
อืม ใช่
สถานภาพตัวเองเท่านั้นเองเท่านั้นน่ะ
คือคือมันเป็นแบบนี้คือเวลาพรรคการเมืองมานำเสนอแนวคิดเนี่ย
ครับ
ถามว่ามีข้อเสนอให้ประชาชนหรือเปล่ามีนะแต่ว่าเป็นโอ้โหสุดยอดนามธรรมจับต้องไม่ได้อย่างเช่น
อืม เช่น
รัฐธรรมนูญฉบับต่อไปจะต้องเอ่อมีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนถามว่ายังไงอ่ะ
อ่าถูกแต่พอทีเข้าเรื่องตัวเองเนี่ยละเอียดละเอียดมากว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ปก่ป้องผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่หนึ่ง
อ่ะยังไง โอ้โห เป็นคุ้งเป็นแคว ใช ใช่ คือส่วนใหญ่แล้วข้อเสนอสองวันที่ผ่านมาจากพรรคการเมืองนะครับเป็นเรื่องของการเพิ่มอำนาจให้พรรคการเมือง
ครับ อืม
แล้วไปลดอำนาจสวที่มาจากการสรรหาไปลดอำนาจองค์กรอิสระ
ครับ ฝ่ายตรวจสอบของเขาทั้งหลาย
ถูกคือถูกลดอำนาจหมดนี่คือข้อเสนอพรรคการเมืองหมดก็เหมือนกับเราย้อนถอยหลังไปก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบนี่คือข้อเสนอของพรรคการเมืองนะ
ครับ คือเอาว่าเขาก็เสนอเข้ามาแล้วสปชเนี่ยจะเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยก็
อืม
ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมไม่ได้จำเป็นต้องทำตามพรรคร่วมพรรคเล็กเหล่านี้ทั้งหมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับเพียงแต่ว่าสองวันที่ผ่านมามันก็เหมือนกับประเทศเราย่ำอยู่กับที่นะ
ครับ
คือเราต้องการให้พรรคการเมืองนำเสนอแนวคิดอื่นๆบ้างที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนอื่นไม่ใช่ประโยชน์ต่อตนอย่างเดียวไง
ถูกต้อง
เออ
นี่คือพอยที่พออ่านข่าววันนี้เสร็จรู้สึกอย่างแรกเลยว่าพูดเรื่องคนอื่นบ้างก็ได้ไม่ได้พูดแต่เรื่องประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียว
อืม ครับ ใช่ไหม เอออ้าว
อืม
แล้วก็เนี่ยอย่างพรรคพลังชนจริงๆก็มีบ้างนะครับอย่างพรรคพลังชนเองก็
ครับ
นำเสนอสาระสำคัญคือสสต้องสังกัดพรรคการเมืองแต่ว่าเวลาโหวตในสภาเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องโหวตตามมติพรรคให้มีอิสระในการโหวตซึ่ง
ซึ่งพรรคเหล่านี้จริงๆไม่ได้มีมติพรรคอยู่แล้วด้วยซ้ำไปมีแค่แบบ
ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วอะ ใช่ไหม ตาม
yes ก็ yes ก็มันก็แค่นี้เอาจริงๆไม่ได้มีมติพรรคด้วยซ้ำกับสำหรับพรรคเหล่านี้
<laughs> โอเค โอเค เออเออเออนะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็นั่นแหละครับเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเมืองล้วนๆนะไม่ได้เป็นข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของภาคประชาชนหรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม
ครับ
อี เอช ไอ เอ ที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้อาจารย์ศาสินเนี่ยไม่รู้เลิกนั่งหรือยังเออเลิกนั่งแล้ว
ครับ ครับ
ตั้งแต่บ่ายโมงที่ผ่านมา
แต่ก็ตลกนะเอาจริงๆคือในแง่แบบสมมติต่อให้ไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือเขื่อน
อืม อืมอืม
นั้นเลยแต่ว่าจากอารมณ์ของประชาชนที่ต่อต้านเขื่อนแม่วงในสมัยที่แล้ว
อืม ครับ อืม
ตอนเมื่อสมัยที่แล้วนี้คือดังมากนะที่แบบ
ที่เดินจากป่าสู่เมืองอ่ะ
ที่คุณปลอดประสบบอกต้องการจะสร้างเขื่อนสร้างเขื่อนสร้างเขื่อน
ครับ
ทุกคนก็ต่อต้านกันแบบ
อืม
แรงกล้ามากเพราะฉะนั้นหากเราเป็นรัฐบาลเนี้ย
อืม อืม
เราจะไม่ทำเรื่องนี้
อือฮึอือฮึ
ก่อนหากยังไม่แน่ใจหรือจะไม่พูดเรื่องนี้หรือให้เรื่องนี้เล็ดลอดออกมาก่อนหากยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน
ครับ อืมอืม
แล้วเราจะไม่ไปทำมันด้วยซ้ำถ้าเกิดว่ารู้ว่าสุดท้ายผลเสียมากกว่าผลดีหรือยังไง
นั่นสิคือผลเสียมันไม่ได้อยู่ที่เสียเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเสียที่ที่ตัวรัฐบาลเลยล่ะ
อืม แต่ถูกอย่างเงี้ยอยู่ไปแตะประเด็นที่มันไม่ควรจะแตะ
เออ อืม ครับ อืมอ้าว ก็สำหรับเรื่องของการที่พรรคการเมืองจะเดินทางเข้าไปพบกรรมาธิการยกร่างก็เดี๋ยวจะทยอยเอามานำเสนอแบบนี้เพราะว่าทุกวันมีคิวหมด
ครับ ครับ
ไม่ทราบเหมือนกันพรุ่งนี้เป็นคิวของใครนะครับ
อ่า
รอดูกันต่อไป
แล้วส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
พรรคประชาธิปัตย์จะเข้าพบกรรมาธิการยกร่างวันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกา
ครับ ซึ่งคือวันจันทร์
วันจันทร์เลย
ซึ่งวันนี้คือวันพุธ
ครับ
แปลว่าวันจันทร์
อืม
ก็ต้องรอฟังว่าจะมีแนวทางอะไรบ้าง
อืมอืมคือที่ต้องเลื่อนน่ะต้องแจ้งคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเนื่องจากขณะนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีภารกิจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศคือ
ครับ ครับ คือสาเหตุที่เลื่อนเนี่ยติดภารกิจในการทำงานเกี่ยวกับบ้านเมืองเนี่ยแหละด้วยคือเอาว่านะตอนนี้จากที่พี่เล่าในสัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์วันเมื่อวานไปเนี่ยก็คือว่าคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กำลังเดินทางไปเยือนประเทศจีน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับ อ่า ครับ อืมซึ่งเมื่อวานนี้ไปไปสามแห่งเอาหลักๆนะฮะ
ครับ อืม
เอ่อเมื่อวานนี้รู้สึกว่างานแรกเลยก็จะไป เอ่อเดินทางไปเยี่ยมคารวะ
ครับ
นะครับสมาชิกถาวรกรมการเมืองพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ไปเยี่ยมคารวะรองประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีน
นี่คือเรียกได้ว่าเป็นการเยือนจีนอย่างเป็นทางการของพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ใช่ ฮะ ผมว่าที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะภารกิจเมื่อวานนี้ที่ดีมากก็คือการไปเยือนคอฟโคก็คือเป็นรัฐวิสาหกิจที่รับผิดชอบด้านอาหาร
ครับ อืม ครับ ครับอืม
ของของจีนทั้งหมดก็คือข้าวยางน่ะ
เพราะว่าหลักๆคือหลักๆคือโยงกับประเทศไทยโดยตรงก็คือด้านการเกษตร
ใช่ใช่ใช่
คือเราเป็นเสมือนแบบว่าเอ่อประเทศผู้ผลิตขั้นต้นสุดให้เขาอาจจะแปรรูปที่นี่หรือแปรรูปที่นู่นหรือไงก็ว่ากัน
อ่า ครับ ครับผม
ครับ
อืมซึ่งเอาต่อเนื่องนะฮะภารกิจวันนี้ คุณอภิสิทธิ์พร้อมกับคณะนะครับก็เยี่ยมคารวะผู้บริหาร National Development and Reform Commission หรือว่า เอ็น ดี อาร์ ซี ที่กรุงปักกิ่ง
ครับ
ก็คือคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาและการปฏิรูปแห่งชาติจีนนะฮะ
ครับอืม
แล้วก็
นอกจากนั้นไปไหนต่อครับ
นอกจากนั้นก็ได้ลองเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง
ครับ
จากนครปักกิ่งไปที่เจิ้งโจว
ครับ อืม
นะฮะ ก็ได้ลองรถไฟความเร็วสูงเพราะว่าล่าสุดนี่ล้อกับมติครม.เมื่อวานนี้ที่สุดท้ายแล้วก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมในการที่จะต้องไปทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู
ครับ
กับจีนในการลงทุนรถไฟเส้นทางแปดร้อยกว่ากิโลอ่ะ
คือเอาว่าก็ต่อยอดจากการที่สมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการคุย
ครับ
เอ็ม โอ ยู เอาไว้ตอนปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนโครงสร้างคมนาคมพื้นฐานกับจีนไว้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
อืม ครับ อืม
ผ่านมา สี่ ปีเนี่ยก็มีการปัดฝุ่นใหม่ในรัฐบาลนี้
อือฮึ ครับ
นอกจากนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ตามงานด้วยการกลับไปเอ่อคุยแล้วก็
อืมกลับไปคุยต่อ
ครับ
อืมก็เลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงก็ดูว่าเออสภาพเป็นยังไงอะเนาะ
ครับ
ก่อนที่เขาจะเอาเทคโนโลยีนี้มาลงที่ประเทศไทย
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเร็วสูงขนาดปักกิ่งเจิ้งโจวนะเอาความเร็วปานกลางลงมาแต่ผมว่าเทคโนโลยีก็น่าจะมาจากต้นขั้วเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ครับ ใช่
เนาะเอารอดูภารกิจกันต่อไปเดี๋ยวผมอัปเดตตลอดในทุกวันนะฮะ
มติครม. เมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีการ เอ่อ เห็นชอบเรื่องทางคู่สามสาย
ใช่ฮะ
อันนี้เรื่องรายละเอียดที่ละเอียดกว่านี้เดี๋ยวว่ากันในในในคราวหน้าแล้วกันครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถัดมาจากคุณอภิสิทธิ์ครับก็เป็นข่าวของคุณกรณ์จาติกวณิช
ครับ อืม
ซึ่งเป็น เอ่อ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็หลักๆก็คือในช่วงนี้
อืม
ก็ต้องเหมือนคล้ายๆทำงานเชิงศึกษาวิจัย
อือฮึอือฮึ
หาข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อออกเป็นเนี่ยฮะนโยบาย
อืม นโยบาย
ให้พรรคใน
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพบ้านเมืองพร้อมที่จะมีการเลือกตั้ง
อืม
แต่ละพรรคก็จะต้องนำเสนอนโยบายกัน
ครับ อือฮึ
ซึ่งถึงเวลานั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้ประชาชนดู
อืม
แล้วก็เลือกที่จะกาพรรคการเมืองที่
อืม อืม
นโยบาย
เออที่นโยบายนะ คือคือมันยากแหละที่จะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าไปกาจากน้ำเงินนะ
คือเหมือน อ่า อย่า
ขอคืออย่าไปกาจากเงินที่ให้แต่เราเข้าใจนะ
ใช่ เข้าใจครับ
เราเข้าใจสภาพความเป็นอยู่บางครอบครัวก็ต้องได้เงิน
ซึ่งซึ่งเอาว่าเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าเอ่อสปชในชุดรัฐบาล
อืม ฮะ
ประยุทธ์เนี่ย
อืม
ก็จะวางกฎเกณฑ์กติกาที่ทำให้เรื่องเงินเหล่านั้นเนี่ยมาเกี่ยวข้องได้
อืม อืมน้อยที่สุด
น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกระทั่งนำไปสู่กระบวนการเลือกตั้งที่โปร่งใสมากที่สุดครั้งหนึ่ง
หวังว่า ครับ ครับ
แล้วก็ให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศที่เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม อือฮึ
ผู้คนได้เข้าถึงข้อมูลด้านนโยบาย
อืมอืม
แล้วก็ศึกษาอันไหนดีกว่าอันไหนจำนำข้าวไม่ดียังไงรถคันแรกแย่ยังไง
อืม อือฮึ อืมอืมแล้วค่อยออกไปเลือกอืม
ไม่เลือก อ่าเราค่อยไปเลือกพรรคการเมืองที่นำเสนอนโยบายเพื่อเขาจริงๆเข้าเรื่องก็คือว่าในระหว่างที่ปิดเทอมการเมืองของของของพรรคการเมืองเนี่ยฮะคุณกรณ์ก็ก็ยังคงทำหน้าที่เอ่อเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายต่อไป
ครับ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ซึ่งในตำแหน่งจริงๆเนี่ยคือพรรคการเมืองห้ามทำกิจกรรมทางการเมืองใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยทำงานในทาง
อือฮึ
ส่วนตัว
อือฮึ
โดยเปิดโครงการที่ชื่อว่าเกษตรเข้มแข็ง
ครับ
เอาว่าตรงๆเลยก็คือล้อกับไทยเข้มแข็งที่อันนั้นเนี่ยสำนักรัฐมนตรีคลังก็คือดู
อืม
อันเนี้ยของทั้งประเทศเรียบร้อยละ
ครับ
คราวนี้เกษตรเข้มแข็งคือเล็งเห็นแล้วว่าสอดคล้องกับเรื่องเอ่อที่พี่พูดเมื่อกี้จีนคุณอภิสิทธิ์ก็ไปดูเรื่องเกษตรใช่ไหมฮะอันนี้ก็มาลองดูกับประเทศไทยว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม เออ อ่าอ่าอ่า ครับ เออ
จึงเริ่มต้นสินค้าเกษตรแรกด้วยข้าว
อ่า
มีการลงไปมีโปรเจกต์ ทำนา
ครับ
ลงไปพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม
อย่างที่เราถ่ายทอดสดถ้าใครก็ตามได้ดูนะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนสี่โมงเย็นที่ฟ้าวันใหม่นี่แหละ
อ่า ถูกต้อง ใช่ครับก็จะมีถ่ายทอดสดเดี๋ยวจะมีคลิปเบื้องต้นให้ดูนี่คือภาพบรรยากาศ
เออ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  ครับ
ที่ลงพื้นที่มหาสารคามกับแบรนด์ข้าวอิ่มที่จะเปิดตัวในวันที่
อือฮึ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ครับ
รายละเอียดจะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าหลักการของโครงการนี้เนี่ยคือโครงการเกษตรเข้มแข็งกับข้าวอิ่มเนี่ยหลักการคือสามอย่างอิ่มท้อง
เออ
คือคนกินเนี่ยได้อิ่มท้องด้วยแล้วคนไทยไม่เคยรู้เลยว่าข้าวที่กินมาตลอดเนี่ย
อิ่มท้อง อืม
มันถูกปลูกฝังที่คนปลูกเนี่ยด้วยการปลูกข้าวที่มีสารเคมีเยอะมาก
อืม อืม
เอาว่าคนกินที่อิ่มท้องปัจจุบันไม่ได้อิ่มท้องแบบมีสุขภาพดี
<laughs> เป็นการกินสารเคมีเข้าไปด้วย
คือมีสารเคมีเข้าไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของโครงการนี้จะ ชวนโดยแบบเหมือนจูงใจให้เกษตรกรเนี่ยกลับไปสู่การปลูกแบบ
เออ เกษตรอินทรีย์
อ่าเกษตรอินทรีย์ตอนเริ่มแรกอาจจะต้องปลอดสารก่อนเพราะว่าพื้นดินยังเต็มไปด้วยเคมีอยู่
ครับ ครับ
พออิ่มท้องเสร็จมาอิ่มบุญโครงการนี้สุดท้ายเนี่ยจะมีกำไร
อ่า อ่าฮะ
ไม่ขาดทุนเหมือนจำนำข้าวนะ
อ่า
จะมีกำไรแล้วกำไรไปไหนกลับไปสู่หมู่บ้านที่ชาวนาเขาปลูกเช่น
ไปไหนอ่ะ อื ม อืม
อำเภอนี้ปลูกข้าวส่งมาล็อตนี้ล็อตนี้กำไรเท่าไหร่
ครับ ครับ
ปันกลับไปให้หมู่บ้านนี้ให้เขาไปประชุมการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนว่า
อืม อือฮึ
จะเอาอะไร
อืม
ขาดแคลนอะไร
อืมก็แล้วแต่ชุมชนนะ
โรง อ่าโรงเรียนหรือสาธารณสุข
เอ่อ
หรือ อุปกรณ์เครื่องมือในการทำมาหากินด้านการเกษตรมีโรงสีชุมชนไหมล่ะก็
อือฮึ ครับ อืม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 
บอกมา
ครับ
เงินส่วนหนึ่งที่กำไรจากนี้ก็จะส่งกลับไปให้เขา
อืม
ถัดมาคืออิ่มใจในที่นี้เนี่ยก็คือ
อืมอืม
เอ่อสังคมโดยรวมเนี่ยก็จะได้เหมือนรู้สึกแบบ
อืม
มันมีการโครงการลักษณะเนี่ยเยอะขึ้นเยอะมากนะมีเพื่อนปลูกเพื่อนกินมีปิ่นโตข้าวเราพูดได้เลยคือเอาว่าทุกคนเนี่ยพอไปฟังสัมภาษณ์จากคนออกโครงการเนี่ยเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อืม อ่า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  ครับ
สงสารชาวนา
อืม
ที่โดนจำนำข้าวเบี้ยวหนี้โดนจำนำข้าวทำลายวิถีชีวิตทุกอย่าง
อืม อืม ฮะ
ก็เลยมาอ่ะอย่างน้อยเริ่มเล็กๆกันเอง
อ่ะ
แล้วของเราก็เป็นเหมือนกับว่าอ่ะหนึ่งในเล็กๆเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ว่าอนาคตจะมีการไปพูดคุยรวมกันขยายว่ากันยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
ขยายหรือเปล่า อ๋อ แล้วต้องบอกนะ
ซึ่ง
โครงการนี้ผมอ่ะเอ่อได้เข้าไปร่วมอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ได้ไปเห็นนะว่าโครงการนี้จริงๆแล้วขาย
ครับ เดี๋ยว
ชาวนาขายข้าวให้เราตันหนึ่งตั้งสองหมื่นอ่ะ
ถูกเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
แล้วยังเหลือกำไรอีกนะ
ใช่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยจะบอกว่าข้าวทั้งหมดเนี่ย
เออ
เอ่อทั้งหมดสามสายพันธุ์
ครับ
ตรรกะหลักๆเลยคือจะเอาข้าวที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของมหาสารคามคงอยู่ต่อไป
อือฮึ
ไอ้พวกข้าวพันธุ์พิสดารแปลกๆเนี่ยเราจะไม่สนับสนุนเพราะเราต้องการให้คือข้าวไทยมันต้องอยู่บนแบบแผ่นดินที่ปลูกอะแล้วพื้นที่มหาสารคามคือทุ่งกุลาร้องไห้ที่
อือฮึ อือฮึ อืม
มีชื่อเสียงอยู่แล้วด้านการปลูกข้าวหอมมะลิ
อือฮึ
แล้วสามสายพันธุ์ที่จะเอามาทำเนี่ยฮะเป็นข้าวกล้องที่คุณภาพดีอยู่แล้วมีข้าวกล้องหอมมะลิข้าวกล้องหอมนิลข้าวกล้องหอมมะลิแดง
อืม อ่า
แล้วจะมีการ blend blend ก็คือมาผสมกันใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
คลุกเคล้ากันหมดเลยเป็นสูตร
อ่า
blend ของ White Cafe Blend
อ่าฮะ
คือเป็นร้านดัง
อ่า
แล้วทาง Greyhound ถ้าใครอยู่กรุงเทพอาจจะเคยกินบ่อย
อ่า Greyhound Cafe
ก็ อ่าก็รับส่วนนี้ไปทำกึ่งกึ่ง ซี เอสอาร์ช่วยชาวนาเหมือนกันครับแล้วก็เอ่อข้าวอิ่มเนี่ยเอาว่าสุดท้ายปลายทางจะมาขายที่นี่ด้วย
โอ้โหขอบคุณมากครับอื ม อ่า
แล้วก็เอ่อขายหลักๆคือ e-commerce e-commerce แปลว่าอะไรสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตระบบรัดกุมมากด้านการเงินถ้าไม่มั่นใจก็โทรสั่งที่
ครับ อือฮึ อืมอืม
Blue Sky
ครับ
ส่วนระบบอันนี้ที่ว่าเนี่ยก็จะไปโยงกับบริษัท e-commerce ใหญ่ของคนญี่ปุ่น
อ่า
จะการเป็นการเปิดตลาดให้คนญี่ปุ่นสามารถมาสั่งซื้อข้าวจากชาวนาไทยได้ด้วยโครงการนี้
อ๋อ เหรอฮะเออดี
แล้วใช่ครับแล้ว ราคาเนี่ยก็คือว่าเรารับจากชาวนาตันละ สองหมื่น บาท
ครับ
ใน condition ที่เข้มงวดนิดนึงเพราะต้องการให้คุณภาพดีที่สุด
อืม อืม
ห้ามใช้สารเคมีเลยแม้แต่หยดเดียว
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยต้องมุ่งสู่อินทรีย์เท่านั้นเพราะว่าตลาดโลกเนี่ยต้องการสินค้าอินทรีย์ของไทยเยอะมากทุกอย่างจะกลับ back to basic ไม่ต้องการให้นายทุนมาขายสารเคมีขายปุ๋ย
อืม อืม ครับ ครับ
เยอะๆในการแบบเน้นปริมาณเท่านั้นแล้วเอาไปจำนำกันอันนี้ไม่เอาอันนี้ต้องเน้นคุณภาพ
อืม ไม่เอาเน้นคุณภาพแล้ว เน้นคุณภาพเน้นสุขภาพ
สุขภาพด้วยถูกต้อง
อืม
แล้วก็เอ่อเอาว่าช่องทางในการขายจะบอกต่อไปฮะแต่ว่าหลักๆคือขายในเว็บไซต์กับขายที่นี่
ครับ
แล้วก็ถุงหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยข้าวกล้องอินทรีย์ที่ blend เรียบร้อยแล้วหนึ่งกิโลกรัมพร้อมถุงผ้า
อ่า
อันนี้มี story อีกนิดนึงคือใน ที่เรารู้กันอะคือชาวนาเนี่ยผู้ชายก็ไปทำนาใช่ไหม
เออ
ผู้หญิงก็ทอผ้า
อยู่บ้าน
อยู่บ้านทอผ้า
ผ้าขาวมงผ้าขาวม้าผ้าทอมือ
ถูกต้องผ้าต่างๆนานาทั้งหลายเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะเอามาดีไซน์โดยกลุ่มอาร์ตเลนที่เวทีชิดลมถ้าใครเป่านกหวีดที่เวทีชิดลมจะจำได้ว่ามีอีเวนต์จัดืงานผ้าขาวม้าเต็มเลย
อืม อืม อ ม เออ
จะเอากลุ่มผ้าขาวม้าของผู้หญิงกลุ่มนั้นแหละ
ครับ
มาตัดเป็นถุงผ้าสวยๆในการทำเป็นแพ็กเกจใส่ข้าวเอาไว้อีก
อืม อือฮึ อืม อืม อื
แล้วก็ทุกอย่างคือเอาว่ากลับสู่ชาวนามากที่สุด
ครับ
ทุกวัตถุดิบมาจากชาวนาหมดเลยแล้วก็ภรรยาชาวนาว่ากันเถอะ
อือฮึ เออ
แล้วก็เอ่อจะขายแบบรวมถุงผ้าเนี่ยฮะหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สามกิโลสามร้อยหกสิบบาท
ครับ
ซึ่ง สามกิโลเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจทำไว้เตรียมสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลย
เออ พอดีเลย
แล้วก็โครงการนี้จะ launch ในวันมงคล
อือฮึ
ซึ่งคือวันพ่อ ห้าธันวานี้
อือฮึอือฮึ
เราจะอัปเดตเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดนี้ฮะอย่างที่บอกว่า ให้เงินชาวนาปลูกข้าวเปลือกที่ห้ามมีสารเคมี
อืม
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดคนเมืองอาจจะไม่รู้ว่าทำไมมันมันยังไงเหรออะไรเงี้ย
อืมอืม
เอาว่าปลูกสารเคมีมันง่ายมาก
อืม
โยนข้าวโยนสารเคมี มันก็ขึ้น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 
มันก็โต
ก็ได้ปริมาณแต่ไม่ได้คุณภาพก็ไปขายถูกๆแล้วก็แล้วก็เจ็บปวดกัน
อืม ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดปลูกอย่างดีเนี่ย
อืม
สารเคมีไม่มีใช่ไหมหญ้าเต็มเลย
อืม
ต้องถอนต้องใช้แรงงานต้องอดทนต้องขยัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ข้าวที่ขึ้นมาก็จะไม่ได้แบบอวบอิ่มเป่งอย่างนั้นอ่ะคือเหมือนเราเหมือนคนเราไม่ได้กินแบบวิตามินสังเคราะห์ว่างั้นเถอะ
เออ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  อ๋อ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 
แล้วก็เอาว่าแต่อันนั้นเนี่ยมันก็ สุดท้ายแล้วไม่ตกค้างในร่างกายเราคือ
ครับ
มันก็มีบทวิจัยโยงกับสาธารณสุขนะว่าทำไมคนไทยในปัจจุบันเนี่ยเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย
อือฮึ อืม ง่ายจัง
ง่ายจังเยอะกว่าคนสมัยก่อนเยอะมาก
อืม
เพราะว่าวิธีการกินกับกระบวนการต้นน้ำของอาหารที่เรากินเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อือฮึ
โครงการนี้ก็เลยตอบโจทย์ในส่วนนี้ด้วยฮะ
ครับ
แล้วก็รับซื้อชาวนามา
นะ
สองหมื่น แต่ยังมีกำไรกลับไปสร้างโรงเรียนให้เขา
เออมีกำไรอ่ะเออ
อันนั้นมันคือว่ากำไรกำไรจากข้าวปัจจุบันเนี่ยก็มีนะแต่กำไรไม่ไม่ได้กลับไปที่ชาวนาไง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
มันไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ตกตกหล่นหล่นกลางทาง
ลงสีนายทุนเสียเปียงอะไรว่าไป แต่ว่าอันนี้ก็คือกลับไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ทั้งหมดนี้จะอัปเดตให้ให้ฟังเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปดูภาพบรรยากาศ
อืม
เราให้มีคลิปภาพบรรยากาศของรายการสดเมื่อวันอาทิตย์เผื่อใครไม่ได้ดูวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสักสักเล็กน้อยฮะ
โอเค อ่าได้ได้ได้ อ่าเชิญ เชิญ ครับวันนี้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคุณจัด
โอ้โห มาไกลเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดมหาสารคาม
ฮะ
เอ๊ะ ที่นี่หมู่บ้านอะไร ตำบลอะไร อำเภออะไรครับ ดรครับ
ครับ
พื้นที่ที่เราอยู่ในขณะนี้คือพื้นที่ส่วนหนึ่งของทุ่งกุลาร้องไห้
ครับ
ที่มีชื่อเสียงและพวกเราก็รู้จักกันดี
ครับ
พื้นที่ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้คือบ้านหนองหินตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่พี่น้องเข้าร่วมโครงการด้วย
ครับ
คุณกรณ์มาที่นี่หลายครั้ง
ครับ
จนกระทั่งตอนนี้จะพูดอีสานได้แล้ว
จริงหรือเปล่า
กำลังสีเบาอีสานได้แล้ว
อ้าวแล้ว
มาดูมาดูมาดู
แล้วอยู่ใสล่ะอยู่ใสล่ะคุณกรณ์น่ะ
ตอนนี้คุณกรณ์เกี่ยวเขาอยู่ทั้งลางครับ
โอเค
โอ้
มาเยอะมาอยู่นี่ตั้งแต่ตอนมาไถ มาวานเขามาเบิงตอนเขากำลังงามเรามือเนี่ยมาเกี่ยวมาซีเถื่อแล้วครับ
ฮะ ฮะ นี่ที่เห็นคนเยอะๆนั่นคุณกรณ์อยู่ในนั้นเหรอครับเนี่ย
กรจาติกาวนิชรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
อ๋อ
อ่ะ
คลังอยู่ด้านล่างเลยครับ
ดรจะพาเราไปด้วยหน่อยได้ไหมอ่าอ่า
ไปเกี่ยวเขากับคุณกรครับ
โอเคมาเลยครับ
เดี๋ยวเราใส่รองเท้าแล้วไปกัน
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ
เอาละครับ โอ้คุณผู้ชม
ผมเหลียวหาคุณกรบ่เห็นเลยครับ
นี่นี่นี่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่นี่เลยฮะ
พอหันหลังแล้วมองไม่
อยู่นี่ครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับทุก
สวัสดีครับ
เหมือนอยู่ชาวนาไปแล้ว
ทุกท่าน
ผมเพิ่งพบวันนี้ครับว่าค่าแรงวันละสามร้อยนี่ไม่แพงเลยนะครับ
<laughs> เป็นไงครับ ยังเพิ่งเกี่ยวไปได้นานหรือยังครับเนี่ยคุณคุณกรณ์สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งครับ สักพักหนึ่ง
ยากไหมฮะ
ไม่ครับความจริงสำคัญคือเคียวต้องคมมาก
นี่เป็นการเกี่ยวข้าวครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าคุณกรณ์
ต้องขอยอมรับว่านี่คือครั้งแรกจริงๆครับแล้วก็ที่เกี่ยวเป็นก็เพราะว่า ดร.สุภชัยได้สอนผมมา
โอ้
แต่ที่ภาคภูมิใจคือนาแปลงนี้คุณกรณ์มาไถเองมาหว่านเองมาดูแลเองและสุดท้ายมาเกี่ยวด้วยมือของคุณกรณ์เอง
แล้ว ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือชาวบ้านที่นี่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคุณกรณ์
ใช่ครับ
โอ้ครับ
เอ๊ะมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะให้คุณกรณ์เล่านิดนึงถึงโครงการเมื่อกี้ดรได้ได้ได้พูดไปบ้างแล้วเกริ่นไปบ้างแล้วนะฮะมามาตั้งแต่วานมาตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้มาเกี่ยวโครงการนี้ชื่ออะไรแล้วก็จุดเริ่มต้นเป็นยังไงฮะ
ได้เกริ่นไว้แล้ว
ความจริงโครงการเราเรียกว่าโครงการเกษตรเข้มแข็ง นะครับก็เป็นหนึ่งในหลายแนวคิดแนวทางนะครับที่จะ เพิ่มมาตรฐานยกระดับความเป็นอยู่ของของชาวบ้าน ก็ไม่มีวิธีไหนที่จะดีกว่าวิธีที่จะลอง
มาเรียนรู้จริง
ลงมือทำด้วยด้วยตัวเอง
มาเรียนรู้
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราโชคดีจังหวะตอนนั้นก็อยู่ในช่วงก่อนฤดู
จริงๆ ทุกๆกระบวนการ
หว่านพอดี
ครับ
นะครับก็เลยตกลงกันกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการนะครับคือเขาก็ต้องตัดสินใจเพราะว่าเดิมทีเนี่ยก็ เรียกว่าเสพการใช้สารเคมีกันจนติดแล้วนะครับ
ฮะ
หนึ่งในข้อแม้ ของของเราในข้อเสนอที่เรามีเนี่ยก็คือ คนกรุงคนเมืองผู้บริโภคเนี่ยต้องการข้าวคุณภาพ
ครับ
นะครับที่ที่ปลอดสารและพร้อมให้ราคาที่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไข ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ชาวบ้านต้องต้องละการใช้
สารเคมี
ปุ๋ยเคมีสารเคมียาฆ่าแมลงนะครับแล้วเข้าสู่แนวเกษตรอินทรีย์
ครับ
ครับ
ก็มีชาวนาชาวชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับบอกว่าโอเคเอาด้วยนะครับผมก็คุยกับเขาบอกว่าเอางี้เพื่อความสบายใจเนี่ย ถ้าสมมุติว่า คุณ หันกลับมาเดินสายนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมรับประกันว่าข้าวที่ปลูกเนี่ย โดยเฉลี่ยให้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเกวียน
โอ
นะครับ
้
รับประกันเรื่องอะไร
ซึ่ง
นี่ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถ่ายทอดสดส่งตรงจากมหาสารคามเลย
ครับ ครับ ครับสัญญาณอาจจะขัดข้องเล็กน้อย
ก็
เสียงอาจจะขลุกขลักนิดน้อย
ใช่
เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ที่เห็นว่าสัญญาณมือถือ สัญญาณ
โอ้โห
สัญญาณอินเทอร์เน็ตทางมือถือก็ไม่มี
ใช่
อันนี้คือสัญญาณเดียวกับตอนที่ถ่ายถ่ายทอดสดม็อบอะนะ
ใช่ครับคือคือเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยเราไม่ต้องเราไม่ต้องการรถรถถ่ายทอดสดคันใหญ่ๆแล้วเรามีเป้ของเราหนึ่งใบแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณ
ครับ อ่าอ่า ครับ
สามจีแต่แต่ตรงนี้เนี่ย
อ่าแล้วก็ ลิงก์กับอันนี้สันสามจีก็ยังไม่ค่อยเข้าถึง
หายาก ใช่ทุ่งนา
คือเอาว่า คือคนก็ถามว่าทำไมถึงเข้ามาที่หมู่บ้านนี้เพื่อเพื่อเลือกเป็นเกษตรกรในโครงการ เขาบอกว่าคือเขามีความเป็นอยู่ที่ไม่ได้
เออทำไมฮะ
คือมันจะมีชาวนารวย
อืม
ชาวนากลาง ชาวนาจนใช่ไหม
อืม
เอ่อที่เราเล็งเป้าตอนเนี้ยเขาอยู่ในระดับชาวนาประมาณ เกือบจะกลางละ
อืม
ยังแบบ จนแบบแต่ก็ยังค่อนข้างดีมีวิถีชีวิตหน่อย
อือฮึ อืม
คือชาวนารวยไปเลยเนี่ยเราไม่ยุ่ง
อืม
เขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขามันจะใกล้ชิดกับอะไรก็แล้วแต่ของเขาไปแต่ชาวนาจนเนี่ยเยอะที่สุดแต่ถ้าเราทำโครงการร่วมกับชาวนาที่จนจริงๆเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
บางทีมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิผลมามากขนาดนั้น
อืม
เราก็เลยปรึกษากลุ่มชาวนาของเราเนี่ยว่ายังไงก็แล้วแต่ที่ทำเนี่ยชาวนากลางๆของเราเนี่ยก็ยังสามารถไปให้ชาวนาจนจนเนี่ยมา
อืม อืม
มีส่วนหนึ่งกับมีส่วนร่วมกับโครงการได้ด้วยมาเป็นแรงงานมาเป็น
อืม อืม
มาเป็นเอาโน้ตฮาวมาช่วยทำก็ยังได้เพราะว่าคือชาวนาจนที่ว่าเนี่ยสาเหตุที่เขาจนเนี่ยเพราะว่าเอ่อเหมือนครั้งหนึ่งเขาเคยมีที่ดินแบบชาวนาในกลุ่มเราเนี่ยแหละแต่สุดท้ายก็ถูกระบบทุนนิยมหลอกจนสุดท้ายเป็นน่งเป็นหนี้ไปหมดต้องเอานาไปขาย
ครับ ครับ อือฮึ อืม อืม
แล้วทำนาในพื้นที่ตัวเองสุดท้ายจนเป็นลูกจ้างเขาไปตลอดชีวิต
อืมก็รับค่าจ้างไปวันละสามร้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่ดินไม่ใช่ของตัวเองเคยเป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะมันโอ้โฮ
อืม อะไรอย่างนั้นใช่ครับใช่ ถูก เคยเป็นของตัวเองเคยเป็นของพ่อแม่ตัวเองด้วยซ้ำ
นั่งมองไปน้ำตาร่วงตายเลย
อะไรอย่างนั้น
อืม
แล้วคือเอาว่าเนี่ยฮะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการลงพื้นที่ทำงานจริงเพื่อเอาเอ่อความรู้ทั้งหมดมาประมวล
อือฮึ
สุดท้ายก็จะเป็นนโยบายของพรรคในอนาคต
ครับ
ที่เอ่อจะเป็นในส่วนของนโยบายด้านการเกษตร
อืม
กับนโยบายด้านโยงไปต่อเรื่องน้ำได้ด้วยนะเพราะว่าพื้นที่นี้ขาดน้ำอะไรยังไงจะได้เข้าใจในภาพรวมเป็นต้น
อือฮึ อืม อือฮึครับ
แล้วก็พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่นำร่องเท่านั้นในปีหน้ามีหลายเขตจังหวัดติดต่อเข้ามาเยอะมากครับ
อีกเยอะเลยนะ โอเค
พิษณุโลกนครสวรรค์ร้อยเอ็ดขอนแก่นคือเข้ามาเยอะมากจนกระทั่งว่า
รอ เออดีดีดี
สุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ระบบมันมันมันแข็งแกร่งขึ้นมาได้แล้วก็ให้เขาเติบโตได้ด้วยตัวเขาเองต่อไป
อืม ครับ
ครับนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศ
อืม อ้าวเดี๋ยวเปิดโครงการ ยี่สิบแปด พฤศจิกาเดี๋ยว
จะมีภาพ
เดี๋ยวมีภาพสดมาด้วย
มาอีกครั้งหนึ่งใช่ครับ
เดี๋ยวมาอีกนะฮะ
อืม
อ้าวโอเคครับดูเวลาแล้วผมว่าพักเลยดีไหม
พักก่อนก็ได้ฮะค่อยมาต่อเรื่องเศรษฐกิจทีเดียวเนาะ
อ่ะ พักก่อนเดี๋ยวข่าวเศรษฐกิจประจำสัปดาห์เดี๋ยวต่อกันเบรกหน้าสักครู่เดียวครับ